หมดไปเป็นล้านเลยเหรอเพ่เรียกว่าก็มีหลายๆคนนะครับที่รู้จักสตรีมเมอร์ที่ชื่อว่าโปกิมาเนะนะครับซึ่งตัวของเธอเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ที่ดังมากๆ ถ้านึกภาพไม่ออกก็เหมือนกับพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ในบ้านเราอะครับ แต่อันนี้เป็นในฝั่งต่างประเทศนะ แน่นอนเมื่อเป็นคนดังเนี่ยก็มีหลายๆคนเนี่ยอยากเล่นเกมกับเธอด้วย ดังนั้นเธอเนี่ยจึงได้จัดอีเวนต์ขึ้นมา อีเวนต์ดังกล่าวนะครับก็จะเป็นอีเวนต์ที่เปิดให้เล่นเกมกับเธอแบบ exclusive เลย โดยที่เงินที่ได้มาทั้งหมดนะครับจะไปบริจาคเพื่อการกุศล แล้วมันก็มีคนประมูลเข้ามาเยอะแยะ เพื่อจะให้ได้เล่นเกมกับเธอครับ ซึ่งยอดประมูลเนี่ยมันจบด้วยราคา 500,000 ดอลลาร์หรือราวๆ18 ล้านบาทไทย ซึ่งมันถือว่าสูงมากเลยนะ จนกระทั่งมีการออกมาเปิดเผยว่าไอ้500,000 ดอลที่ว่าเนี่ยมันคือโจรที่ไปขโมยบัตรเครดิตมาครับแหมโจรยังอยากเล่นด้วยเลย ทีนี้เขาก็ไปตรวจสอบมาแล้ว ปรากฏว่ายอดประมูลจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ 30,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 1 ล้านบาทไทยเอาเป็นว่าถ้าใครอยากเล่นเกมกับเธอแบบ Exclusive เนี่ยเขาน่าจะยังเปิดให้ลงประ